บอกเลยว่า จุดฮิตจริงๆนะตรงนี้ฮะ
เอาไอ้ซอตาย
ตีกันทุกแก๊งจริงๆครับสำหรับ
ตีทุกแก๊งครับหน้าคุกใหญ่โอ้โหจุดนี้ฮิตจริงๆครับขายดีแล้ววางแล้วลูกแรกเป็นของใครครับอันนี้สีน้ำเงินมาแล้ววาง2ลูกแล้ว ตรงนี้บอกเลยว่าวงไฟน่าจะเป็นจุดตรงกลางตรงใต้ป้ายตรงนี้ แล้วซ้ายขวาหน้าหลังมาตรงนี้ยังไงต่อ
โอ้ยเมื่อกี้
ยังไงฮะจะเป็นขาวหรือดำครับตรงนี้ฮะที่โดนกลืนกินไปครับระหว่าง EP ซ้อนกันถึง2ลูกครับผู้ชมครับแบบนี้
โอ้ยแล้วโดนอะไรดิโมชั่นไปก่อนมาบอกหลอกซื้อยังไงสีดำทางฝั่งซ้ายสีดำเยอะทางฝั่งขวาสีขวาวเยอะเฮ้ย
สีขาวแต่สังเกตเลยว่าทางด้านของนิวเวิร์นี่จะเอาศพออกแล้วฮะ เริ่มเอาศพออกไปแล้วครับผม
ต้องบอกว่าแผนที่โล่งๆอย่างนี้นิวเวิลด์นี่อย่างบางรามซอยแบ๊นะครับเขาขึ้นชื่อเรื่องการเอาศพออกไปแล้วครับตรงนี้มาดูนะครับแล้วมาแล้วก็ได้พยายามจะเอาศพออกเหมือนกันและ JC วิ่งหอบเพื่อนวิ่งหอบนิวเวิลด์ออกมาแล้วนิว
เล่นกันน้อยแล้วเขาจะคอยเอาอุ้มเพื่อน
มา อุ๊ย อุ๊ย ยังมองไม่ออก ยังมองไม่ออกยังมองไม่ออกแต่ว่า เหมือนไดมอนด์เฮดปะวะ
เดี๋ยวนี่ไอ้น้อง
เฮ้ย
น้อง
มองไม่ออก
ไป
ว่า
เฮีย คุย โดดไอ้เหี้ยเทไม่
ทำไมไม่เยอะจังวะ
เยี่ยโง่
เล่นกันดีๆเล่นกันดีๆเนาะ BBC BBC ไหนวะ
ดึงสบอกด้วย
เอาไปเหี้ยเพื่อนกูอ่ะ
ปืนเราระวังปืนเราระวัง เร็วๆ
อ๋อน้ำออกออกศพอะไร
ดู มันอุ้มศพเพื่อนด้วย
ไฟ
ไหวไอ้บ้าเชื่อกูไหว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 จริงไหวจริงไหวจริงไหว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 เร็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 วเปลี่ยนนี่เปลี่ยนนี่
ไอ้แม่นึกว่า
โอ้โหไอ้เหี้ยทำไมมันเยอะทำไมมันดำรู้สึกข่าวมันเยอะวะมันกูรู้สึกว่าข่าวมันเยอะวะวันนี้ เฮ้ยทำไมข่าวเยอะวะทำไม
yes yes
เย็นอะไรวะ
ดับเบิลเฮดไหวพี่ดับเบิลเฮดไหว
เออแม่งสกอร์โดนนำแล้วติดลบด้วยน้อง
พี่เปาสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
มึงอย่าเพิ่งพูดมันเป็นเคสน้องพี่เคยบอกเราแล้วใช่ป่ะ
เออ
เอาไว้ทีเดียวไว้ทีเดียว
โอเคโอเค
ใช่ใช่ถ้าเอาออกเอาออกไฟกลางเสียโดนนะ
เฮ้ยคือแล้วพี่
สวยน้อง
ฟ้าพี่ชาย
มึงดูตรงกลางดิมึงกลืนยังไงตอนแรกกูเห็นมันกลืนเหมือนมึงนะกูพยายามดูอยู่เนี่ย
กูว่ากลืน
มันไอ้ที่มันน้อยอ่ะ XD มันเอาศพไปทิ้ง
แต่มันเฮก็ทิ้งเหมือนกันพี่
แต่ว่ามันจะกลับมาทันหรือเปล่า
XD มันตามเจอศพเว้ย
ออกซ้ายเยอะนะออกซ้าย
โอ้โหเฮ้ยกลางเสร็จกลางเสร็จขาว
ดำเริ่มกลับมาเยอะเหมือนกัน
ไหนดำอยู่ไหน
มันไล่เอาศพแบบไล่เอาศพเข้ามาส่งเว้ยไอซอกลับเข้ามาแล้วเนี่ย
ไหว
ผมไม่อยากแบบไอ้เหี้ยซอไม้แม่งออกจริงพี่
ดูดิ
ต้องฆ่าไอซอก่อนเว้ยผมบอกให้
ไอซออีกแล้วเนี่ยไอซอซ้ำ
ซอไม้แม่งออกจัดเลย โอ้โหเละตายเหี้ยโดนซ้ำสองทีตาย
โอ้ตายแล้วอ่ะ
มีตัวพี่ซอมีตัว
เออไหวไหวชุบไปเลย
ไอ้มาเป็นเสียอะไรเหี้ยด่ายังปัญญาอ่อนอยู่เลย
โอ้ตายเหี้ยหลังไฟโดน
หลังไฟเรียบร้อยแล้ว
เฮ้ยไหวไหวไหว
ไอ้เหี้ยก็หมดไปดิไอ้เด็กเหี้ยไอ้เด็กเหี้ยมึงก็หมดมา
ไอ้เหี้ยติ๋มไปไหนไอ้เหี้ยติ๋มมาไอ้เหี้ยมึงติ๋มมาเนี่ย
แต่มัน
โอ้ติ๋มโอ้อะไรวะไอ้วันนี้แล้วก็โดนอีกแล้ว
ตอนแรกสวยแล้วนะมันเห็นอะ
ยืนก่อนตลอดเลย
อะไรของพวกไดมอนเฮดวะมันเล่นอะไรของพวกมันวะไอ้เหี้ย
มันกลืนก่อนตลอดเลยนะเว้ยแต่มันเฮดอะ
โดนแล้วไอ้เหี้ย
โดน
ไปไหนก็หันไปซ้ายขวามีแต่ XD เหี้ย
เออ สูสีอยู่พี่สูสีอยู่ยังไม่ได้แบบขนาดนั้นพี่ยังสูสีอยู่พี่ยังสูสีอยู่ ภาพรวมยังสูสีอยู่นะ
พี่เปา
แต่มันเห็นเยอะกว่า
ไหมอ่ะพี่ดูจากมุมสูงนะพี่อ่ะพี่ดูจากมุมสูง พี่เห็นสีอะไรเยอะกว่า ขาวกับดำ
พอๆกันพี่พอๆกันพี่
กูเห็นดำ
ผมก็เห็น
คนดูก็ได้
แต่ภาพรวมแล้วมันพอๆกันนะ
ไม่พอๆครับไม่พอๆมึงดู
ต่อตาย
มึงดูดิคนดูมันดูมันยังรู้เลย
โอ้โหไอ้รามชุบไม่ขึ้นไอ้เหี้ยเอ้ยมึงไม่ชุบบนรถวะ
เนี่ยเขาตายสองศพอะ XD ไม่เอาไม่มีใครเอาศพออกไม่มีใครเอาศพออก
โอ้โหชุบไม่ขึ้นด้วย
เล่นกันทุกคน
นี่ตายคู่นะ
แล้วมันเฮดมันหิวเล่นเกินเหรอวะไอ้เหี้ยใช่ปะ
อุ้ยไอ้ดีมันไม่ชุบวะ
เอารถออกไม่ได้เออเอาออกได้อยู่
ตัวเราศพออกโคตรเยอะเลยเหี้ย
เอาศพออกเพื่อนก็บางขึ้นไงฟ้าไม่มีผลเล่าถ้าเอาออกคนเอาออกแต่แรกบางเล่า
มันก็พยายามเอาออกเรื่อยๆอยู่เว้ยพี่
มันเอาออกไม่ทันแล้วมันเอาออกเวลานี้มันมาออกไม่ทันแล้ว
ไฟกลางโดนไฟกลางโดนไฟกลางโดน
ใช่โดนแล้วเพิ่งมาเอาออกไอ้เหี้ย
มึงต้องเอาออกตั้งแต่ต้นเว้ยตอนต้นอ่ะมึงไม่ยอมช่วยกันดึงมึงหิวข้ากันอย่างเดียวมึงเล่นไงอ่ะเหี้ยมึงหิวข้าอย่างเดียวเลยเว้ย
ใช่
ต้นไฟมันกลืนก็จริงเว้ย
กลืนตอนแรกโอ้โหมีภาพ
กดไว้ยิงกดไว้เดี๋ยวกู
พยายามไม่อยากพูดหน้า stream นะว่าเออค่อยๆนะน้องค่อยๆนะอะไรอย่างเงี้ย ดูทั้งเนี่ย ไอ้อัพเนี่ยคนเนี้ยเก่งพี่เปาคนเนี้ยน่าจับตามอง
คนไหน
คนเนี้ยข้างหน้าผมเนี่ยไอ้อัพเนี่ยเก่งทุกเกม เป็นมือปืนที่โหดเลยครับโหดมากๆพอๆกับหมึกเลยคนเนี้ย
ใช่เหรอเนี่ยเหรอ
เนี่ยคนชื่ออัปเปอร์เนี่ย ใช่ครับ
โหดจริงอ่ะโหดจริง มันไม่ได้โหดแค่ปืนด้วยดิมันโหดอาวุธมันก็โหดหมดอ่ะ
คมครับ
ไม่ชอบเสือกอยากคายเฮียแกโง่
โหดทุกอาวุธอ่ะนะครับอ่ะ
โหดทุกอาวุธเล่นเป็นครับเล่นเป็น
หมด เว้ย
DMH ขโมยรถไอ้ฟ้าเขาบอก Diamond Head ขโมยรถเขาอีก
ผิดกฎไหมอย่างงี้
ผิดน่าจะผิดครับเขาขโมยไม่ได้นะก็เหมือนปล้นไม่ได้อ่ะ
ฮะมีหรือเปล่ากูถามเนี่ยเอาไม่ตอบกูอะเงียบน้ำเยี่ยอะไรอะเงียบน้ำเยี่ยอะไรเงียบน้ำเยี่ยอะไรฮะ เงียบน้ำคุยอะไรไอ้สัตว์ไม่เก่งแล้วเหรอไม่ปากดีแล้วเหรอกี่ไฟกี่ไฟก็แพ้ควายกี่ไฟก็ กี่ไฟก็กี่ไฟก็แพ้กูจะตามมึงเป็นร้อยทีแล้วเป็นคุยอะไรเป็นคุยไอ้สัตว์กี่ทีก็แพ้กูไอ้เหี้ย
ตาย
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย ตัวมันในเป๋ไงตัวมันไม่นิ่งอ่ะ ในภาพ เฮ้ยสวยเฮ้ยมันยิงใครมาละ
หมดแล้วล่ะ
หมดแล้วพี่โอ้ขวย
ตายเฮีย
XD ถามว่าเล่นดีไหมมันเล่นดีนะ XD เล่นดีนะพี่ดีมากเลย
ไม่ไหว
แต่ Diamond Head เองอ่ะปิดไม่ลงเอง
แล้วมันเฮดเล่นหิวข้าว
ตอนแรก Diamond Head สวยเลย เรียบร้อย โอ้
โอ้ยไอ้เหี้ยหมึกยิ้มหวานอีก ผมเล่นจบเกมครับไม่ได้แทงไฟครับพี่ เล่นจบเกม Diamond Head ครับ โอ้ยเฮีย ถามฟ้าดูก็ได้พี่ player ดีกว่าเนาะฟ้าเนาะ player Diamond Head
player Diamond Head ดีกว่าเยอะ
สะพานโอเครู้เรื่อง
ผมยังรู้สึกว่า Diamond Head ชนะเลย เปิดไฟมากลืนตลอดอะพี่ดูดิ
แต่ปิ่นไม่ลง
มันแพ้ผมว่ามันแพ้เรื่องการดึงศพออกเว้ย Diamond Head อะ มันมีแต่ตัวเล่นเว้ยใน fight อะก็ไอบอลมันพูดว่าอะไรอะมันบอกว่าใครนะไอ พวกตัวโหดอะของ Diamond Head อะไอบอลบอกไม่ต้องชุบนะเล่นอย่างเดียวเลยไม่ได้
มันต้องชุบด้วย
มันต้องดึงศพทุกคนชุบเพื่อนทุกคนดึงศพออกทุกคน
เฮ้ยน้องเป็นปะเนี่ย
ไม่เป็น
น้องเป็นปะเนี่ยไม่เป็น
เป็นไหมนะ
ฟ้า
โอ้ยเฮีย
ฟ้า
ว่าไงพี่เปรมงอมเตะ
ภาพยัง
รออะไรอ่ะ
ไอเฟรมมึงรับอะไรมา
รับ XD มาครับ โดน
Diamond Head ดิโดนมือแตกเหมือนกัน
โดนเหมือนกูมือแตกเหมือนกัน
ไม่กูโดนตั้งแต่ไฟแรกแล้วเพื่อน 6,000 นะกูงอมเลยแล้วไฟสองมา
ไม่มึงไม่รับไฟทำไมอ่ะมึงไม่รับจบเกมอ่ะ
มันไม่หนุกเพื่อนมันดูมันใช่มันดูไปเปื่อยมันน่าเบื่อพี่จริงๆมันถ้ามันดูทีละไฟมันหนุกพี่
ไอ้เหี้ยเงินหลักหมื่นเนาะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยมึงเล่นแบบอันเดียวเลยเนาะ
ผมเล่น
มันก็ถามว่าหนุกจริงไหมมันก็หนุกจริงอะไร
มันลุ้นจริงด้วยมันลุ้นทุกไฟจริงนะ
ผมรับทั้งไฟแรกทั้งไอเนี่ยทั้งจบเกมอ่ะรับมั่วหมดอ่ะไอ้เหี้ยโดนไปเกือบ 20,000 อ่ะเนี่ย
โอ้โหไอตอนรับแล้วจบเกมใช่ปะ
เอามาแล้วมึงแทงอะไรไปจบเกมเนี่ย
โอเค
จบเกมเขาแทงไอ้ XD มา ไอ้เฉินไอ้ฟ้าไม่ได้แทงแล้วไอ้ฟ้าช่วยกูรับแทน 3,000 ไอ้เฉิน 6,000 ไอ้หมึก 3,000 แค่นั้นเอง
มีแบ่งมาให้กูเสียตังค์ด้วยพระเจ้า
โอ้ไอ้ฟ้ากูถามมึงแล้วว่ามึงจะเอาไหม
เอ้ยการลงทุนจะมีความเสี่ยงไอ้เหี้ย
แต่มัน
ถ้าได้มันเห็นมันก็จะไม่พูดกับพี่แบบนี้ถูกปะล่ะ
ถูก
มันก็มีได้มีเสียแม่
พี่เปาลองไหม
พี่เล่น
ที่มั่นใจเลยว่า
พี่เปาได้เล่นไหมพี่
ไม่หมู
พี่เปาไม่ได้เล่นเลย
ดูสนุกพี่เปาปะงั้นทุกคนไปดูในเมืองก่อนหาดูต่อก่อนเด้อ
โอเคโอเค
ปืนแม่งตัวพลิกวิญญาณ
ได้ครับมายืมมือก่อน
ที่26 27เลย